สวัสดีปีใหม่ไทย ส่องแปดสาวคนดัง แปลงโฉมเป็นนางสงกรานต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มต้นเทศกาลสงกรานต์กันอย่างคึกคืนทีเดียวค่ะ สำหรับเหล่าคนดังที่พากันแปลงโฉม เปลี่ยนลุคมาเป็นนางสงกรานต์กิมิทาเทวี ที่สวยสง่าแบบไม่มีใครยอมใคร แต่งานนี้จะมีสาวๆคนไหนกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ คนที่หนึ่ง พิงกี้สาวิกา นางเอกสาวสวยหน้าคมที่เทศกาลสงกรานต์ปีนี้เธอก็ขอลองเปลี่ยนสไตล์ มาเป็นนางกิมิทาเทวีตามแบบฉบับของวรรณคดีไทยบ้าง โดยเลือกเป็นชุดไทยสีทองอร่าม นั่งถือขันและพิณสีขาวบนกระบือตัวใหญ่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเธอนั้นแต่งออกมาได้ดูดี และงดงามอย่างมากจริงๆ สงกรานต์ปีนี้เธอกินขาดสุดๆเลยล่ะค่ะ คนที่สอง กานต์ณัฐชา คงจะเป็นนางสงกรานต์ที่งดงามราวกับนางฟ้าเลยจริงๆ สำหรับนักแสดงสาวกานต์ณัฐชา ที่เธอก็ขอแปลงโฉมเป็นนางกิมิทาเทวีด้วยอีกคน แต่ให้เธอมาแต่งชุดไทยห่มสบายแบบคนอื่นก็จะธรรมดาเกินไปหน่อย เธอเลยมาด้วยชุดไทยประยุกต์สุดหรูที่ดูแซ่บแต่งงดงามอย่างมาก แถมยังมาในธีมสวงสวรรค์แบบนี้ไม่เรียกว่านางฟ้าก็ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรแล้วล่ะค่ะ คนที่สาม จักรจันทร์อคัมศิริ นักแสดงและพิธีกรสาวคนสวยที่เทศกาลสงกรานต์แต่ละปีก็ไม่เคยแผ่ว จัดเต็มอลังการขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะปีนี้ที่เธอลงทุนสวมชุดไทยแบบเก็บทุกเม็ด ตามฉบับของนางกิมิทาเทวีในตำนาน เป๊ะแม้กระทั่งท่านั่ง งานนี้ต้องให้เธอเต็มสิบไปเลยล่ะค่ะ คนที่สี่ วินนี่ สิพัชรดา หน้าอินเตอร์แต่หัวใจไทยสุดๆ สำหรับนางเอกสาวลูกครึ่ง วินนี่ สิพัชรา ที่เทศกาลสงกรานต์ปีนี้เธอก็มาด้วยชุดไทยสีขาวนางควายเผือก จัดเต็มเป็นนางสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ไม่แพ้ใคร งดงามมีเสน่ห์ ดูอ่อนหวานสมกับเป็นสาววินนี่จริงๆ คนที่ห้า เกสฮาร์เปอร์ มาเบาๆ แต่สวยสดงดงามไม่ใช่เล่นเช่นเดียวกัน สำหรับนักแสดงสาวเกสฮาร์เปอร์ ที่สวมชุดไทยสีหวานยิ้มใจละลาย พาให้สงกรานต์หน้าร้อนปีนี้เย็นฉ่ำไปทั่วหน้า เห็นแล้วก็ต้องยอมรับเลยว่าเธอนั้นเหมาะกับชุดไทยอย่างมากเลยล่ะค่ะ คนที่หก มิกโรชยา รองมิสทิฟฟานี่ปี สองพันสิบสี่ ที่สวยเซ็กซี่เป็นทุนเดิม แต่สงกรานต์ทั้งทีเธอก็สลัดลุคเซ็กซี่ลงไปบ้าง แต่ก็ไม่ทิ้งความแซ่บไปเลยซะทีเดียว เพราะเธอนั้นก็ขอมาเป็นสาวไทยผู้เรอโฉมงดงาม ด้วยผ้าสบายคลุมไหล่บางเบา กับผ้านุ่งสีฟ้า สวยสง่าสุดๆ แต่ถ้ามาแบบฮอตประหลอดแตกแบบนี้ น้ำสงกรานต์ก็เอาไม่อยู่แล้วจริงๆ คนที่เจ็ด อุ้มทวีพร มิสแกรนด์ชุมพร สองพันยี่สิบสาม งามสง่าในชุดสบายไหมแพรวาประดับโลหะเงินทั้งผืน ผ้าถุงและผ้าสบายสีเมฆคราม พร้อมชฎาสีทองรับกับใบหน้า เห็นแล้วก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าเธอนั้นสวมชุดไทยขึ้นมากๆ เป็นนางสงกรานต์ที่งดงามไม่แพ้ใคร คนที่แปด นัทนิสามณี ทุ่มสุดตัวจริงๆ กว่าจะได้เป็นนางกิมิทาเทวี ที่งดงามให้พวกเราได้ชื่นชมกัน สำหรับยูทูบเบอร์สาวชื่อดังนัทนิสามณี ที่เธอก็มาด้วยชุดไทยสีชมพูหวาน ขึ้นนางกระบือตัวเป็นๆ ถ่ายภาพออกมาได้สวยงามมากๆ แต่ความทุ่มเทให้ได้ภาพสวยๆ ครั้งนี้ก็มีบอบช้ำไม่น้อยเช่นเดียวกัน แบบนี้ก็เลยต้องขอยกให้เธอนั้นเป็นนางสงกรานต์ที่สู้ชีวิตสุดๆไปเลยละค่ะ